สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 18 มกราคม 2567 นะพี่น้อง จะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผม ไปฟังไปเบิ่งนำกันนะครับ จากนครพนมนะครับ ส่งมาให้ด่วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ ถือว่าต้นปีเดินดี 97 มา 79 นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ปู่ให้มานะครับ เลขปู่นะครับที่เจอกับเจลอตเตอรี่อยู่ตลาด นะครับ 16 มา 61 นะครับผม แล้วก็บ่าวเฒ่าก็จะลงของ เอฟซีมอมแมมนะพี่น้องได้เป็นเลขติดล่างนะครับ เพิ่นให้มา 715 งวดที่แล้ว นะครับ ก็ติดหนึ่งนะครับ 1 มาหลักหน่วยมา 61 นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับ ขอบคุณ FC มอมแมมพี่น้อง ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ เพิ่นให้ด้วยใจ นะครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดมีเลขเด่นก็มาจับใส่เลขติดเพิ่นได้เลยของ FC มอมแมมมาได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ เลขติดล่างอย่างเดียวนะครับผม บรรยากาศกระแดดแต่เช้าอยู่พี่น้องนะครับ เอาปิดประตูบ้านกัน ก่อนออกเดินทางครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะไปหลายที่หลายหม่องคือเก่านะพี่น้องเนาะ ก็ไปถามเจลอตเตอรี่เพิ่นก่อน นะครับผม เมื่อกี้ก็ไปหาช่างคมมานะครับ มาต่อเจลอตเตอรี่นะครับ มาเบิ่งก่อนนะครับเพิ่นจะให้เด่นตัวใดมา จะให้เด่นตัวไหนมา ไปทางไหนล่ะเจลอตเตอรี่ ซ้ายเข่าว่าสั่น <laughs> แป๊บหนึ่งว่าสั่นขออนุญาตซ้ายเข่าเรือเติมแป้ง เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะอันนี้ของ งวดเก่านะครับผมเดินดีแล้วต้นปีโอ้แต่ว่าเพิ่นย้ำเจลอตเตอรี่ย้ำคักเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าตรงเลขดังดังก็ออกเด้อเพิ่นว่า นะครับเลขดังดังก็ออกใช่เขาบ่เจ
ได้เก่าหัวตะแล้ว
เจว่าคุณครับ มา FC ก็ว่าโอ้ยมาบ่าวเฒ่า ไม่กินเขาอีกแล้วนะกินข้าวบ้านเจอีกแล้ว
โอเค
นี่นะเจ ดังก็ออกนะเจเนาะ
ดังก็ออกเพิ่นก็ยังเว้าอยู่ตอนเช้าเพิ่นก็ย้ำแต่ว่าเพิ่นเห็นเด่นศูนย์ร่องเก้าว่ามันไปออกตัวร่องนี่
เห็นไหมครับ
นี่
97พี่น้อง ปู่ให้มา โอ้ยเจ เลขปูแม่น่าจะพ่อปูอีกว่า FC ว่าถ้าพ่ออย่าลืมขอเบอร์โทรเพิ่นไปในเด้อสั่นให้เจขอให้บ่าวเฒ่าไปหาเพิ่นอยู่วัดว่าสั่นเอาสวัสดีเจก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงมานบ่
โอ้ย
เทิงปูเทิงของปูเทิงของอันนั้น เอาจะพึ่งโทรมาถั่วเดี๋ยวตัดสายก่อนเด้อ
เอา อันนี้โอ้นี่ไอ้น้องไส้
กระแสกับเขาของเราเด้
เข่าทั้งบนทั้งล่าง79ตรง
เห็นบ่ปีใหม่แล้วเพิ่นว่าโอ้ยสิเฮ็ดให้คักๆว่าซั่น
ๆท่านผู้ชมเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนี่ลูกสาวเจมส์โทรมา
มาอีกแล้ว
อ่า 17 เอ้ย บ่แม่น 79 79 ตรงๆ แล้วก็ 16 เข้า 61 เข้าทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ของเจ๊กับ 97 มา 79 เพิ่นก็ย้ำมากลับตัวด้วย 16 เอา เพิ่นจะโทรหาลูกสาวเพิ่นก่อนพี่น้อง นะครับเนาะ แล้วก็บ่าวเฒ่าจะลงของ FC
อัดคลิปกับบ่าวเฒ่าอยู่
FC มอมแมมให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ ของ FC มอมแมมเลขติดล่าง ของเพิ่นว่ามา 10 มาหน่วย เข้าแทบทุกงวดที่พี่น้อง ของ FC มอมแมม
มาแบบจู่โจมอีกแล้ว สูตรกับท่านละเปลี่ยนอยู่
แต่จะลงให้พร้อมนะครับ จะลงให้ของ FC มอมแมมด้วยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อันนี้ของชุดเก่าของเจกับของปู่ ของปู่ต้องรอเด้อพี่น้อง รอเจแล้วไปลงตลาด
เพราะว่าก็สิว่ารอตีค่ะ เพราะว่าต้องรอตอนเจไปตลาด ทุกวันที่ 8 กับ 22 นะคะ แต่ว่าตอนเพิ่นมานั่นเพิ่นมาสองคนเด้ แต่ว่างวดนี้เพิ่นสิมาบ่ ต้องรอลุ้น ลองรอลุ้น เพราะว่าเจไปตลาดวันที่ 8 กับ 22 นะคะ วันหนึ่งเพิ่นมา 22 มาสององค์ที่ปู่
ลอตเตอรี่เจจะมาประมาณวันที่ใดก็ 21 บ่
มีวันที่อะไร
วันนี้วันที่ 18
20 ถึงค่ะ ลูกสาวมาส่งวันนี้
20 ถึง
โอ้ย มาก่อน
น้องชายมา ลูกสาว
จะมา
น้องชายมา
น้องชายจะมาลูกสาวจะมาค่ะ
พอดี
เขาจะมาเล่นกับคุณแม่หลัง
เอา พอดี สั่งน้องชายเอาไว้ผมเลยเด้อ ตัวนี้ 2882
เอาหมดเลย
โอ้
ค่ะ
เอาเด็ด <laughs> ปู่ 578 บ่
เหมาต่องวดเลย บ่าวเฒ่า
ว่าท่านผู้ชม ปู่ 578
เป็นจังซี่อยู่แล้ว บ่าวเฒ่าแม่นถือบ่ถือ เราก็สิหลัง
แต่ว่าก็รอ บ่าวเฒ่าจะรอว่าฝันคืนนี้จะจังใดอยู่
ได้ค่ะ
มื้อนี้วันพระเด้
มื้อนี้วันพระ
แต่ว่าปู่เพิ่นให้มา 2882 พี่น้อง
เอามาขึ้นฝันบ่
ยัง
ว่า
ว่าท่านฝัน รอมื้อนี้ละ มื้อนี้วันพระนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมื้อวานไปหาปู่มา ปู่เพิ่นเลยว่า เอา แต่ว่าไปบนคืองวด 97 เห็นบ่เจ๊
แม่น
เห็นบ่ มันไปบน
<laughs>
คันออกล่าง 79 นี่บ่าวเฒ่าคือจะเสียดายนะ ซื้อแต่ 97 ลอตเตอรี่เจ๊
เออ แม่น
เห็นบ่ ผมเหมา 97 หมดนะ
แม่น บ่เป็นหยัง ลุ้นรางวัลที่ 1
เออ เอางวดนี้ งวดนี้กลับ งวดนี้เอา 2882 เอาหมดเด้อ
โอ้ บัดนี้งวดนี้กลับ
งวดนี้เอาตัวกลับนำ โอเค เอาของเจ๊ เอาของน้องไส้มานำ
เห็นบ่ ชอบแล้วมันจะกลับ บ่าวเฒ่าบ่กลับ แต่ว่ามันออกบนเนาะ
เพราะว่าสั่งจากแผงน้องไส้มานำลอตเตอรี่พี่น้อง จองลอตเตอรี่เพิ่นไว้
แม่น
นี่แหละ
แม่น
พอปู่เพิ่นย้ำมา
เสียดายเนาะ
เอา เป็นจังไดจากนครพนมเพิ่นว่าจังได
มาแล้ว มาคือเก่าล่ะ
มาแล้ว งวดนี้ให้เร็วเลยเนาะ
ให้เร็ว จังว่า ว้าย สุดนอนกับว่าท่านละเปลี่ยนมา เอาโลด เอาโลด กันเฮ็ดจังได กำลังสิเฮ็ดได้กินหนึ่งเขาแล้วพอดี มาแล้วบ่าวเฒ่า
มาแล้ว
เด่นที่ 9 9 เม็ดเดียว
9 เม็ดเดียว
ค่ะ เด่นที่ 9 นะคะ
เด่นที่ 9 เม็ดเดียว
ค่ะ เด่นที่ 9 นะคะ
อาเจมานั่งผิดนะ
มันแสงบ่
ท่านผู้ชม
เด่นที่ 9 จ้า
เด่นที่ 9 เม็ดเดียว
ค่ะ เด่นที่ 9 เพิ่นก็จับคู่มาให้สามคู่คือเก่า ตัวนี้งวดบ่มีรองดอก
บ่มีรอง
เด็ดมาเลยนะคะ 91 92 97
หืม
เพิ่นว่าตัวเก่ามันบ่แน่เด้ เพิ่นว่า เพิ่นให้มาคือเก่า
91 92
แม่น
97
ตัวเก่า
บ่
บ่แน่ มันอาจมา เพิ่นว่า
เพิ่นมักเลยบ่ 97
เพิ่นว่าเพิ่นมัก มันอาจจะเป็นลาง
อาจจะมาล่าง 97
อาจจะมาล่าง ตัวเก่าเพิ่นว่า 91 92 97
เน้นคักคือ 97 เลยบ่
เพิ่นก็เน้นว่า มันอาจจะมาล่างก็ได้ เจว่าซั่นนะคะ เฮาก็
วิ่ง ฟังเนาะ วิ่ง 9
วิ่ง 9
91 92 97
จ้ะ งวดก่อนเพิ่นยังให้รองมา เห็นบ่ อันนี้บ่ เพิ่นให้มาเลย เพิ่นว่าบ่แน่ มันอาจจะออกมาเป็นล่างก็ได้ 97 เพิ่นก็เน้นคือกัน
ออกตัวเก่านี่นะ
อาจจะมา
ค่ะ ล่าง เพิ่นก็เน้นคือเก่า อาจจะมาล่างก็ได้ เฮาก็ฟังไปเบิ่งเนาะ โอ้ย เสียดายยังวะ
<laughs> เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม เลขปู่รอกันเด้อพี่น้องเด้อ
รอค่ะ
เพราะว่าต้องรอเจไปตลาด เดี๋ยวเจเพิ่นถามเบอร์ปู่นะครับ
22
ถ้าปู่บ่ให้ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวถ้ารอว่าเพราะปู่เพิ่นจะมาตลาดอยู่แล้วนะ
แม่น
เพิ่นมาธุระ เพิ่นมาย่าง เพิ่นมาย่างหาลอตเตอรี่
แม่น
นะครับ อันนี้ของเอฟซีมอมแมมนะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้เพิ่นส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวให้เอฟซีแคปหน้าจอก่อนครับ อันนี้ของเอฟซีมอมแมมเลขติดล่างนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2567 บ่าวเฒ่าลงให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นส่งมาให้คอมเมนต์ตั้งแต่มื้อคืนพุ้นแหละครับผม เดินดีนะครับ ผู้ใดมีเลขเด่นเลขหยังก็มาติดของเพิ่น คือของเจได้เก้ามากก็มา โอ้ ของเจมาได้บ่นั่งติดก็ได้ ได้ 91 95 99 เนี่ย
โอ้ แต่อันนครพนมก็ว่า 97 อาจจะมาล่างเนาะ
เห็นบ่ แม่น เลขมีเก้า เห็นบ่
นี่
เห็นบ่ ของเพิ่นติดเก้าเพิ่นยังว่า ของเจได้เขียนของเจได้พี่น้องบัดเนี่ย อันนี้แคปหน้าจอก่อนพี่น้อง เอาแคปหน้าจอของเอฟซีมอมแมมได้พี่น้องเด้อ
เนาะ
อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ของเจลอตเตอรี่ <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับ <laughs> เขียนให้แล้วนะพี่น้องเนาะ จากนครพนมนะครับ เจลอตเตอรี่ต้นปีพี่น้อง
แหกหมาน
แหกหมาน
แหกหมานเลยเนาะ
แล้วปีที่แล้วเต้าไปแผ่วไปซื้อท่านผู้ชมไปแผ่วช่วง
แผ่ว
3 งวด
ค่ะ
ปลายปี 3-4 งวดนะครับ แต่ว่างวดนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีเนาะ ก็อยากให้ถืก บ่แม่นหยังดอก
นะครับ เอฟซีเพิ่นก็มัก เพิ่นก็เบิ่งตลอดแหละ เพิ่นว่าถืกบ่ถืกเพิ่นก็เบิ่ง
ค่ะ เพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
นะครับ เฮาก็ขอบคุณจากนครพนม เพิ่นก็ใจดีใจดีพี่น้อง ถืกบ่ถืกเพิ่นก็ส่งมาให้นะครับ
แม่น
เพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นเฮ็ดซุงวดไหมพี่น้อง เพิ่นคำนวณซุงวด
เฮ็ดซุงวด
9 นะครับ 91 92 97 เพิ่นว่า 97 พี่น้อง ถ้าติดกับเลขเอฟซีมอมแมมนี่ เอฟซีมอมแมมนี่ เห็นบ่ครับ มี 9 ติดล่าง คือเพิ่นว่าเลย ถ้า 9 มา มา 97 ตัวเก่ามาล่าง
เออ เออ เพิ่นเด็ดดีล่ะเนาะ โอ้
นี่ ของเพิ่นแม่นเด้อ เอฟซีมอมแมมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ของเพิ่นน่ะ มาสู่งวดเลขติดล่างมาหลัก 10 หลักหน่วย เห็นบ่ครับ 1 1 มาหลักหน่วย
แม่น
นะครับ จะเป็น 79 ก็ได้งวดนี่ เห็นบ่ เพิ่นติด 9 ถ้า 9 มา ถ้า 9 เป็นหลักหน่วยกลับตัวนำ
เลยนี่
เออ กลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่แน่อาจจะมาอันล่าง เห็นบ่ นี่ เพิ่นเน้นเลย ตัวก็ว่า เอ้า คือเป็นตัวเก่า มีสิทธิ์มา เพิ่นว่า มีสิทธิ์มาล่าง เพิ่นเว้าเลยดิ เพิ่นว่ามีสิทธิ์มาล่าง เอ้า 97 79 มันออกแล้ว มันก็สิออกอีก เจ้ว่าเนาะ มีสิทธิ์มาได้เจ้ว่าซั่น อาจจะเป็นล่างก็ได้ มันอยู่บนแล้วมันอาจจะไม่เป็นล่างก็ได้แล้วว่า
เด้อ เจ้มื้อนี้ท่านได้จู่โจมเลยพี่น้อง
จู่โจมแล้วนะ โทษปุ๊บมาปั๊บเนาะ กำลังเขียนไปอันหนึ่งเขาแล้ว พอดีเห็นบ่
อายวนๆ อยู่
เจ้มื้อวานพี่น้อง เราก็นึกว่าเราหมาน เราก็บ่หมานดอกพี่น้อง
เออ
เราเป็นนัก เราเป็นนักได้ 05 มักคัก
มักแฮง
มัน 97 มันหาบ่ได้เนาะเจ้เนาะ
มันหาบ่ได้ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็สั่งเบิด
นำปู่ก็บ่ได้เอาซ้ำ 16
แม่น
บ่าวเฒ่าอีหลีพี่น้องก็บ่ได้ที่ 16 เสียดาย
โอ้ แม่น เจ๊ยังเสียดายอยู่ สนองว่า
นะครับ เอา ก็ถือว่าลงให้ก่อนนะเจ๊เนาะ
ลงให้ก่อน เพราะว่าเพิ่นก็จะเป็นจังซี่อยู่แล้ว แม่นถืกบ่ถืกก็เห็นบ่
เดี๋ยวจังรอท่านผู้ชม ค่ะ จากเมืองเลย น้องชายเพิ่นจะเอาลอตเตอรี่มาให้ ให้เจ๊ลอตเตอรี่เอามาให้แม่เพิ่น
ลูกสาวสิมาบ้านพอดี
ก็เลยสั่ง เพราะว่าปู่ <laughs> 578 ย้ำบ่าวเฒ่า 2882 ปู่ว่า
<laughs> มักกันอยู่เด้
มักอยู่ ก็เลยเอา กะจังว่าบ่าวเฒ่าจะรอ มื้อนี้วันพระ รอฝันคืนนี้นำว่าจะฝันตรงบ่หรือจังใด
ค่ะ
นะครับเนาะ ถ้าตรงกะถือว่าโชคดี
บ่ วันที่ 22 บ่สิฮอดนี่ มีตัวเลือกเยอะ เพราะว่าแผง
แผงไง
เจ้เขาจะมา
จะมา
ลูกสาวเราแผงไงพี่น้อง
เออ อย่าลืมปั่น
ลูกสาวเพิ่น
ของเจ๊ย่อย
28 เนี่ย
ลูกสาวเพิ่นน่ะ
เอาแม่หมูคือเปลี่ยนว่ะ
ลูกสาวเพิ่นแผงไงเมืองเลยพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเนาะ เอาแคปหน้าจออีกรอบ
ค่ะ
นะครับ อันนี้เจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม นะครับผม อันนี้ของเก่า นี่ของใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ให้มา 9 นะครับ 91 92 97 เพิ่นย้ำว่า 97 อันนี้กลับตัวด้วยนะพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่นมา 79 97 อาจมาล่างพี่น้อง เพิ่นเน้น แม่น เพิ่นเน้นให้คัก 97 นะครับท่านผู้ชม อันนี้ของ FC มอมแมมเห็นบ่ ติดล่างมี 9 เห็นบ่ท่านผู้ชม มี 1 แต่ว่าบ่มี 5 งวดนี้เพิ่นคือบ่มี 95 เนาะ งวดนี้คือถิ่ม 95 เนาะ จากนครพนม
จ้า ถ้าเบิ่ง
เออ
3 วัน 3 วันก่อนหวยออก บ่รู้ว่าสิมาตัวใดอีก เฮาบ่รู้นำเพิ่น
เอา ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่
จ้า
ครับผม
มันหมานเฮงๆ ค่ะ
เฮงๆ เรื่อยๆ อีก สวัสดีครับ
แหกหมาน แหกหมาน
ค่ะ